ลุกซ์น้องชายใบเตยเผยสิ่งที่พี่สาวห่วงสุดไปเยี่ยมกี่ครั้งก็ถามตลอด นับว่าเป็นการเปิดใจครั้งแรกหลังเจอมรสุมลูกใหญ่ของชีวิตถึงสองลูกด้วยกันสำหรับลุกซ์ชาญวิทย์น้องของนักร้องลูกทุ่งสาวใบเตยสุธีวันหรือใบเตยอาสยามที่เพิ่งเสียแฟนหนุ่มไปจากอุบัติเหตุ ล่าสุดได้ออกมาเผยในรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวันสามสิบเอ็ดถึงชีวิตตอนนี้ว่าเป็นเช่นไร โดยในช่วงหนึ่งลุกซ์ได้พูดสิ่งที่ใบเตยห่วงที่สุดในตอนนี้ โดยพิธีกรถามว่าลุกซ์ต้องปรับตัวมากแค่ไหนที่อยู่ดีๆต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว ลุกซ์ถึงตอนนี้ก็ยังทำไม่ได้เต็มที่แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะเรื่องหลาน ก่อนหน้านี้ลุกซ์ไปเล่นกับเขาบ่อยเรารู้สึกว่าดูแลเขาได้พี่เตยกับพี่แมนเจอเรื่องนี้มาเก้าเดือน เรารู้สึกว่าเราได้สร้างความเข้มแข็งอาจจะมีวันนี้เกิดขึ้นเรารู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นหน้าที่เราแต่พอถึงเวลาจริงๆมันทำไม่ได้คือลุกซ์ตอนที่เป็นน้ารู้สึกสบายใจกว่าแล้วเขาก็รู้สึกสนุกกับเรามากแต่พอวันหนึ่งสถานะเราเปลี่ยนต้องมาเป็นผู้ปกครองหลาน เหมือนทั้งเขาและเราปรับตัวกันไม่ได้สุดท้ายสายใยของพ่อแม่ก็คือพ่อแม่เราเป็นน้า เราก็ทำหน้าที่เป็นน้ามันได้แค่นั้นจริงๆนะทุกวันนี้ลุกซ์ยังรู้สึกเลยลุกซ์ทำไม่ได้ที่บอกว่ามันต้องปรับตัวทั้งคู่มันปรับอะไรมากที่สุด ลุกซ์ก่อนหน้านี้ลุกซ์ไม่ได้อยู่บ้านนี้พอวันนี้ลุกซ์มาปุ๊บเขาจะสงสัย เขาจะถามว่าเราขึ้นไปนอนห้องแม่เตยเหรอเรามาทำอะไรเราจะบอกว่าน้ามานอนห้องแม่ ซึ่งเราเองก็ไม่ได้ชินกับการอยู่บ้านพี่เตยพี่แมนเพราะในบ้านเขายังมีรูปภาพเขาอยู่ลงมาก็เจอหลาน มันเหมือนทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดหนูไม่ได้พร้อมจริงๆนะตอนนี้ก็ไม่พร้อมแต่มันต้องทำ แล้วคงต้องใช้เวลาคุ้นชินไปกับมันตอนเราเข้าไปหาพี่เตยเขาห่วงอะไรลุกซ์เขาห่วงอย่างเดียวเลยคือหลานเท่านั้นเลยเขากลัวว่าหลานจะอยู่ได้ไหม ทุกครั้งเขาจะถามลุกซ์ก่อนเลยว่าหลานอยู่ได้ไหมน้องไหวไหมเมื่อเช้าก็ไปมาก็ถามคำถามเดิม ลุกซ์ก็จะบอกว่าลุกซ์ไหวทุกวันเหนื่อยทุกวันก็สู้ความเหนื่อยมันมีอยู่แล้วแต่ว่าไม่เป็นไร ยินดีทำให้เต็มใจทุกวันไม่ต้องเป็นห่วง